แม็กกี้ขวดเดียวก็เฟี้ยวได้ทั้งจานนะครับ งบน้อยเลยพุงวันนี้ขอเสนอ
หมูทอดแม็กกี้ค่ะ
มาดูวัตถุดิบครับ
สันคอหมู
สี่ร้อยกรัมครับ เครื่องพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวมาปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะหมักสันคอหมูก่อนนะครับ ซอสฝาเขียวครับ สามช้อนโต๊ะ ฝาเขียวเป็น สูตรสำหรับทอดนะครับ ขยำคลุกเคล้าให้ซอสนะครับ ซึมเข้าไปเนื้อหมูจนแห้งเลยนะครับ พอเราขยำคลุกเคล้าจนน้ำซอสซึมเข้าไปเนื้อหมูแล้วนะครับ จนแห้งแล้ว จากนั้นก็จะหมักนะครับ ปล่อยไว้ครับ ก็จะใส่กล่องภาชนะนะครับ วันนี้จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ สามสิบนาที ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาทำน้ำคลุกกันนะครับ ซอสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว สองช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยครับ สองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนี้ก็ของแม็กกี้นะครับ วันนี้ใช้ของแม็กกี้ ตามด้วยน้ำเปล่า สี่ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทอดอีกครับ ตอนนี้หมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับ ก็ติดเตาตั้งกระทะนะครับ เติมน้ำมันลงไปครับ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ หมูนะครับที่เราหมักไว้แล้วครับ ลงเลยครับ จะทอดแค่พอสุกนะครับ ตอนที่เราทอดนี่เราทอดแค่พอให้หมูเขาสุกนะครับ สุกพอประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวตักขึ้นมาพักครับ เพราะขั้นตอนต่อไปต้องนำสันคอหมูไปคลุกน้ำซอสอีกครับ ตั้งกระทะอีกใบนะครับ ซอสที่เราคลุกผสมกันไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ของแม็กกี้ผัดให้น้ำตาลละลายนะครับ น้ำซอสเริ่มเดือดแล้วนะครับ หมูที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่พักให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะครับนำลงมาคลุกน้ำซอสครับ ผัดผัดคลุกคลุกครับ ให้น้ำซอสเข้าไปเคลือบสันคอหมูทุกชิ้นครับ เราก็จะทอดคลุกเคล้าจนน้ำซอสนี่แห้งงวดเลยนะครับ พอน้ำซอสเริ่มแห้งแล้วนะครับ สีของหมูก็เริ่มสีเข้มขึ้นแล้วครับ หมูทอดแม็กกี้ก็เป็นอันว่าจบแล้วครับ จบแล้วนะครับ หมูทอดแม็กกี้จบง่ายแต่อร่อยทุกคำ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ